ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอนการกระทำอันเมตตาประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอนมักจะไปเยือนโรงพยาบาลเป็นประจำเพื่อพูดคุยกับทหารที่บาดเจ็บในจุดสงครามกลางเมืองครั้งหนึ่งแพทย์ชี้ให้ดูทหารหนุ่มคนหนึ่ง ที่ใกล้จะเสียชีวิตลินคอนจึงเข้าไปหาเขาที่ข้างเตียงมีอะไรที่ฉันทำให้เธอได้บ้างท่านประธานาธิบดีถามทหารผู้นั้นจำบินคอนไม่ได้เขาพยายามรวบรวมกำลังพูดแผ่วว่าโปรดช่วยขียนจดหมายถึงแม่ของผมหน่อยได้ไหมปากกาและกระดาษถูกจัดหามาให้และวท่านประธานาธิบดีก็เริ่มเขียนสิ่งที่ชายหนุ่มพยายามบอกอย่าระมัดระวัง แม่ที่รักยิ่งของลูกลูกได้รับบาดเจ็บอย่างหนักขณะปฏิบัติหน้าที่ลูกเกรงว่าลูกคงจะไม่รอดโปรดจะเสียใจกับลูกมากจนเกินไปฝากจูบแมรี่กับอรด้วยขอพระเจ้าทรงคุ้มครองแม่และพ่อในทหารอ่อนแอเกินกว่าจะพูดต่อไปได้ดังนั้นลินคนจึงเส็นชื่อในจดหมายแทนเขาและเติมลงไปว่า เขียนแทนบุตรชายท่านโดยอับราฮัมลินคอนใช่หนุ่มขอดูจดหมายและประหลาดใจเมื่อรู้ว่าเป็นใครเขียนท่านคือประธานาธิบดีจริงๆหรือเขาถามใช่แล้วลินคอนตอบด้วยอาการสงบและถามว่ามีอะไรที่เขาจะช่วยได้อีกหรือไม่กรุณาจับมือผมไว้ได้ไหมนายทหารถาม มันจะช่วยให้ผมไปอย่างเป็นสุขในห้องที่เงียบสงบประธานาธิบดีร่างสูงจับมือชายหนุ่มไว้ในมือของตนและกล่าวถ้อยคำให้กำลังใจอันอบอุ่นจนกระทั่งความตายมาถึง